สวัสดีครับวันนี้ช่างเก๋คนสร้างบ้านพามาดู การติดตั้งวงกบต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ตัวนี้ คือหัวใจสำคัญของการติดตั้งวงกบ PVC นะครับ เห็นไหมครับเสียบเหล็กด้านข้างของวงกบนะครับ เห็นไหมครับใช้น็อตยึดไว้ตลอดแนว ตัวระยะ30 30เลยนะครับ ส่วนมากวงกบ PVC เขาจะไม่มีให้มานะครับตัวด้านข้าง ถามว่าเรายึดเพื่ออะไรเรายึดไว้เพื่อให้ปูนมันยึดเกาะกับวงกบนะครับ เนี่ยเราแกะตัวเหล็กที่เราประกอบไปนี่ออกมันก็จะได้ไม่คลายตัวนะครับ นะครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับของการทับติดตั้งวงกบ ด้านข้างต้องมีน็อตยึดทุกระยะแล้วก็ใส่เหล็กไว้เพื่อทำเสาเอ็นนะครับ บ้านที่ดีต้องมีเสาเอ็นและทับหลังนะครับ ครับแน่นหนาแข็งแรงถ้าแบบนี้ เพื่อนๆทุกคนสามารถไป เอาไปใช้ประโยชน์ทำตามได้นะครับประมาณนี้ครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเสียบเหล็ก ผูกจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย วงกบห้องน้ำ PVC นี่นะครับแล้วก็ใส่เหล็กตัวนี้ยังไม่ได้ช่างของเรายังไม่ได้เอาเหล็กมาใส่นะครับกำลังตัดเหล็กมาใส่อยู่ ครับเสร็จแล้วเราก็เทเสาเอ็นด้านข้าง โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่วยกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับช่างเก๋คนสร้างบ้าน